ก่อนจะไปรับชมคลิปช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมีย ก่อนแต่งงานกันคุณเคยบอกว่ายังไงคะ สามี ว่ายังไงครับ เมีย คุณบอกว่าเรื่องการบ้านคุณช่วยทำไม่ให้ขาด แล้ว สามี ก็ช่วยทำให้ลูกอยู่นี่ไง สามี ก่อนแต่งงานคุณบอกคุณเป็นแม่ศรีเรือน แต่ตอนนี้ทำไมคุณออกไปเที่ยวทุกวัน เมีย แล้วไม่เป็นแม่ศรีเรือนยังไงคะ สามี แม่ศรีเรือนก็ต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกทำงานบ้านไง เมีย ก็ฉันทำงานเป็นไกด์ทัวร์นี่คะ เมีย ก่อนแต่งงานไม่รู้ว่าคุณเล็กขนาดนี้นะคะ สามี อยู่กันมาตั้ง10 ปี ทำไมคุณเพิ่งมาบอกผมล่ะ เมีย ก็ฉันรู้สึกว่าของคุณมันเล็กลงทุกวันนี่คะ สามี ผมว่าไม่ใช่ความผิดผมแล้วล่ะ เมีย ทำไมเกษียณแล้ว คุณเอาแต่เที่ยวไม่อยู่บ้านเลยล่ะคะ สามี คุณจำได้ไหม ก่อนแต่งงาน ผมพูดไว้ว่ายังไง เมีย จำได้ คุณเคยบอก ทุกสุขเราจะอยู่ด้วยกัน สามี ผมก็ตามที่ผมพูดไว้นี่ ทุกสุขเราจะอยู่ด้วยกัน วันอื่นผมก็เลยไม่อยู่ไง เมีย ก่อนแต่งงาน คุณรักฉันคนเดียว แต่ทำไมคุณเปลี่ยนไปคะ สามี ผมก็ยังรักคุณคนเดียวเหมือนเดิมนะ เมีย ไหนคุณบอกไม่เปลี่ยนไป แล้วทำไมคุณมีเมียน้อยคะ สามี ก็ผมรักคุณและมีเมียน้อยตั้งแต่ก่อนแต่งงาน แล้วผมจะเปลี่ยนไปได้ยังไง